คุณอยากเป็นกลุ่มไหนครับ รวยก่อนแก่ หรือว่าแก่แล้วยังไม่รวย ประชากรส่วนมากของไทยคือแก่แล้วยังไม่รวยนะครับ ถ้าคุณนะครับอยากเป็นคนแก่ที่รวย อยากแก่แล้วสบาย คุณต้องลงทุนเท่านั้นครับ มาดูกันว่าทำไม ผมจะคำนวณให้ดูนะครับ สมมติว่าคุณเกษียณที่ หกสิบ นี่นะครับ สมมติว่าตายที่ เก้าสิบ ซึ่งหลายคนชอบคิดว่าฉันอยู่ไม่ถึงหรอก เก้าสิบ ปี อยากจะบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะอยู่เกิน เก้าสิบด้วยซ้ำไปครับ ง่ายๆครับ ลองคิดแบบนี้ครับ ลองนึกถึงคนอายุมากสุดในครอบครัวของคุณนะครับ ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วนะครับ บางบ้านน่ะเก้าสิบ กว่าด้วยซ้ำไปจริงไหม บางบ้านเนี่ยคุณปู่คุณย่าเนี่ยเก้าสิบ กว่ายังแข็งแรงอยู่เลยด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นตาย เก้าสิบ เนี่ยถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ เท่ากับว่าคุณจะอยู่ สามสิบ ปีหลังเกษียณ หกสิบ ใช่ไหม ทีนี้นะครับ ถ้าหลังเกษียณเนี่ยคุณอยากใช้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน นะ เอา สองหมื่นห้าพัน คูณ สิบสอง เดือน คูณ สามสิบ ปี เท่ากับ เก้า ล้านบาทครับ แต่ถ้าอยากใช้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน นะครับ มันจะเท่ากับ สิบแปด ล้านครับ ถ้าอยากใช้เดือนละแสนล่ะ เท่ากับ สามสิบหก ล้านครับ คิดว่าเก็บกันได้ไหมครับ เรามาลองเก็บเงิน เก้า ล้านกันก็คือน้อยสุดเลยนะ สมมติว่าคุณเนี่ยอายุปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบห้า ปีนะครับ คำนวณยังไงตั้งใจดูนะครับ เอา หกสิบ ตั้งก็คืออายุเกษียณใช่ไหมครับ หารด้วย สามสิบห้า ปีคืออายุปัจจุบันของคุณใช่ไหม มันจะออกมาเท่ากับ ยี่สิบห้า ปีครับ จากนั้นคูณด้วย สิบสอง เดือนครับ เท่ากับว่าคุณมีเวลาเก็บเงินอยู่ สามร้อย เดือนไง สามร้อย เดือนเนี่ยเพื่อเก็บเงินให้ได้ เก้า ล้าน เก็บยังไง มาคำนวณดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ กดเครื่องคิดเลขดูครับ เอา เก้า ล้านตั้งนะ แล้วก็หารครับ สามร้อย เดือน ดูซิออกมาเท่าไหร่ เท่ากับปึ๊บ คุณต้องเก็บเดือนละ สามหมื่น นะครับ ไม่ใช่มีรายได้เดือนละ สามหมื่น นะครับ คุณเนี่ยต้องออมเดือนละ สามหมื่น ถ้าสมมติว่าคุณเก็บเงินเหมือนคนทั่วไปคือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แปลว่าคุณเนี่ยต้องมีรายได้ สามแสน บาทใช่ไหมครับ ถ้าคุณต้องเก็บเงินเดือนละ สามหมื่น บาทจริงๆเนี่ยคุณเก็บได้ไหมครับ คอมเมนต์ได้เลยครับ นี่แหละครับ เป็นผลว่าทำไมคุณต้องลงทุนครับ เพราะว่ามันจะใช้เงินน้อยลงเยอะครับ แต่ถ้าคุณเนี่ยลงทุนเป็นนะครับ ได้ผลตอบแทนสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ จากเดิมเนี่ยต้องเก็บเงินเดือนละ สามหมื่น บาทใช่ไหมครับ คุณเนี่ยจะลงทุนเพียงแค่เดือนละ แปดพันห้าร้อย บาท ก็สามารถมี เก้า ล้านบาทได้ครับ ผมคำนวณให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้โปรแกรมเดิมคือ Easy Calculator นะ เห็นไหมครับว่าลงทุนรายเดือน แปดพันห้าร้อย บาทเองนะครับ ระยะเวลา สามร้อย เดือนเช่นเดียวกันเห็นไหม และคุณได้ผลตอบแทนสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เงินลงทุนของคุณจริงๆคือสองล้านห้านะครับ แต่ตอนอายุหกสิบของคุณเนี่ยจะมีเงินเก้าล้านกว่าบาทเห็นไหมครับ ต่างกันเยอะไหมครับ ระหว่างเก็บเงินเดือนละ สามหมื่น บาท กับลงทุนเดือนละแค่ แปดพันห้าร้อย บาท ตอนนี้หลายคนสงสัยว่าแล้วจะลงทุนอะไรอ่ะให้มันได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หาคำตอบได้ใน Money Mastery มั่งคั่งทั้งชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ สอนทุกเครื่องมือการลงทุนทางการเงินครับ ตั้งแต่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยลงทุนได้หลายอย่างมากเลยครับ เช่นกองทุนก็ได้ หรือจะเป็นหุ้นรายตัวก็ได้ แต่กองทุนเนี่ยมีเป็นพันๆกองทุนเลย ส่วนหุ้นในไทยเนี่ยก็มีประมาณ แปดร้อย ตัวเลือกยังไงล่ะ เล่มนี้สอนหมดแล้วครับว่าเลือกกองทุนยังไง เลือกหุ้นยังไง หรืออยากจะเก็บเงินเดือนละ สามหมื่น ดีครับ ความรู้ด้านการเงินนั้นสำคัญมากนะครับ นอกจากจะช่วยให้คุณเนี่ยใช้เงินน้อยลงแล้วใช่ไหมครับ ยังช่วยทำให้คุณเนี่ยมีเวลาเพิ่มขึ้นด้วยครับ ถึงตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ว่ามั่งคั่งทั้งชีวิตครับ เพราะว่าคุณไม่ต้องการมั่งคั่งแค่เงิน คุณต้องการมั่งคั่งทั้งเวลา เพื่อที่คุณจะได้เอาเงินที่คุณมีและเวลาที่คุณมีพร้อมกับแรงที่ยังดีไปทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการครับ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไป และขอให้คุณเนี่ยมั่งคั่งทุกด้านของชีวิตครับ